ครับก็สวัสดีครับเน็กครับผม
สวัสดีครับอาโปครับ
สวัสดีครับอเล็กครับ
อ่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่เรามาร่วมงานแพรวเนาะเออเป็นยังไงบ้างเอ่ยเอาความรู้สึกวันนี้ก่อนเลย
จริงๆความรู้สึกวันนี้ก็พวกเราก็ตื่นตื่นเต้นมากครับแล้วก็อาจริงก่อนก่อนขึ้นโชว์ก็แบบรู้สึกแบบใจใจเต้นกันทุกคนเลยแต่ว่าพอทำโชว์เสร็จแล้วก็แบบรู้สึกแบบดีรู้สึกดีมากรู้สึกขอบคุณทุกคนที่แบบเออก็ต้องขอบคุณทางแพรวด้วยที่แบบเออชวนพวกเรามาอีเวนต์แบบ
โล่งแล้วก็ดีใจมาก เชิญพวกเรามา
อาโปอ่ะ
ก็ อย่างแรกก็คือตื่นเต้นเหมือนกับเน็กเลยครับหลังเวทีก็คือมือสั่นมากเพราะว่า
เฮ้ยก๊อปก๊อปคำตอบป่ะ
อย่าง เฮ้ยไม่ได้ก๊อปเฮ้ยอย่าแกล้งเราดิเน็ก
อ๋อ เอ้ยเราขอโทษ
ก็ ก็คือว่าเหมือนกับว่าพอมันเป็นงานเปิดที่มีคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ perform ต่อหน้าคนเยอะๆขนาดนี้ก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นนิดหน่อยครับแต่ว่าดีใจมากครับที่ได้มา perform เพลงให้ทุกคนได้ฟังครับ
อ่ะอะไร
เอาละเดี๋ยวหาว่าก๊อปอีกแล้ว แต่ว่าอะไรก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ตื่นเต้นมากครับแบบใจเต้นแบบตุบตุบตับตับเลย แต่พอขึ้นไปก็รู้สึกแบบ enjoy มากๆ แล้วก็สนุกที่แบบทุกคนมาดูพวกเรา รู้สึกดีใจแล้วก็แบบขอบคุณงานแพรวมากๆครับที่แบบชวนพวกเรามา
อ่ะพูดถึงว่าแบบว่าเราคิดว่าแบบเรามีส่วนร่วมอยากอยากให้กำลังใจกับคนอื่นๆยังไงบ้าง
อ่า ก็สำ เดี๋ยวเป็นตัวแทนให้แล้วกันครับก็เดี๋ยวโบจะเป็นตัวแทนให้ แบบว่าเป็นตัวแทนของเจ็ดแปดเก้า trainee ให้กำลังใจกับทุกคนนะครับว่าเออไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรมายังไงก็ตามแล้วก็วันหนึ่งจะผ่านไปครับเหมือนกับว่าอย่างที่โบบอกไปบนเวทีว่ามันเหมือนกับเป็นลมเย็นๆมาแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่านไปครับแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนอยากได้กอดจากพวกเราก็ แค่มาฟังเพลงของพวกเราเยอะๆมาหาพวกเราที่งานเอ่อเจ็ดแปดเก้า Special Stage ได้
อ่า
อ่า อ่ะก่อนจะเข้างานต่อไปแบบว่าฝากให้แฟนๆเนี่ยค่ะเพราะว่างานแพรวมีสามวันด้วยกันเนาะเอ่อฝากให้แฟนๆแบบว่ารอติดตามงานนี้หน่อย
ครับผมก็อ่างานแพรวครับผมจะมีงานจัดขึ้นสามวันวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็อย่าลืมอ่าขอฝากให้ติดตามอีกสองวันที่เหลือด้วยนะครับผม
มีพี่ๆศิลปินอีกเยอะมากมายเลยครับที่จะมา
เยอะแยะมากมายเลยครับ ก็รอติดตามครับผม
อ่าเรื่องงานของพวกเราหน่อยเนาะ
อ่า
เรานี่คือแบบว่าฮอตกันทุกคนตั้งแต่รายการเลยจนรายการจบก็ยังฮอตไม่หายเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงอ่ะอเล็กก่อนเลยอเล็กดี
เอ่อ ก็ ก่อนแรกเลยไม่คิดว่าจะแบบ มีแบบคนชื่นชอบเยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่แบบชื่นชอบพวกเราทุกคนเลย ก็ ดีใจมากๆครับ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับผม
เออสำหรับโปก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าผลตอบรับจากแฟนคลับเยอะมากมายขนาดนี้แล้วก็แล้วก็เอ่อยินดีแล้วกันครับที่ที่พร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้ได้เทียบเท่ากับรุ่นพี่ T-Pop ต้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เมื่อกี้ผมขอคำถามใหม่ได้ไหมครับ ผมไม่ค่อยได้ยินเน็ก
เออ พวกเราอะค่ะก็คือเออมีแฟนๆติดตามตั้งแต่ในรายการเลยนะตั้งแต่รายการไม่จบรายการจบแล้วแฟนๆก็ยังติดตามกันหนา แน่นรู้สึกยังไง
อ๋อ <laughs> ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ พวกเราก็ยังจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับ รู้ว่าพวกเรามีจุดตรงไหนที่ต้องปรับปรุงที่ต้องแก้ไขบ้าง แล้วก็จะพยายามปรับปรุงนะจุดๆนั้นเพื่อเป็นศิลปินที่ดีให้กับทุกคน
อ่ะพวกเราเนาะมีกำลังจะมีคอนเสิร์ตเนาะอ่าตอนนี้ซุ่มซ้อมกันเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ใช่
โอ้โห การซ้อมของพวกเราก็
ค่อนข้าง หนักหน่วงพอ
ใช่
หนักหน่วงหนักหน่วง
สมควรครับใช่เพราะว่าอย่างที่เราอาจจะทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราอะเตรียมเพลงหลายเพลงไว้เยอะมากครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงในรายการแล้วก็เพลง
มี
อะไรอีก
โชว์พิเศษ
โชว์
ยังบอก
มีเพลง
พิเศษ
ใช่โชว์พิเศษใช่
พิเศษ อ่า แต่ว่าต้องให้ทุกคนไปรอดูกันเอง
อ่า
อยากให้ทุกคนมาเก็บความทรงจำในคอนเสิร์ตครั้งนี้กันนะครับ
ครับ
พวกเราก็ตั้งใจซ้อมมาก ทุกวันนี้ก็เลิกแบบประมาณตีหนึ่งกันเกือบทุกวันเลย
ใช่
ก็คือซ้อมตอนเที่ยงคืนเลิกตีหนึ่ง
ไม่ไม่นะ
ซ้อมตอนเที่ยงคืนห้าสิบเก้า
ซ้อมซ้อมตั้งแต่ตอนเย็น
อ่า
แต่เลิกตีหนึ่งด้วยซ้ำ
ฮะหนึ่งนาทีโอ้โห
หนึ่งนาที
เออความพิเศษมันจะพิเศษยังไงบ้างแบบถ้าใครพลาดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเออ
ก็
หุยความพิเศษ
รู้สึกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันคือการเก็บความทรงจำที่แบบว่ามีตลอดมาตั้งแต่รายการเริ่มจนจบรายการครับก็อยากให้ทุกคนมาแบบว่าเก็บบรรยากาศละกันครับถึงแม้ว่าไม่ว่าจะเป็นบัตรอะไรก็อยากให้มาเก็บบรรยากาศภายในคอนเสิร์ตมากกว่าใช่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อย่างแต่ละคนจะโชว์ความเป็นตัวเองออกมาผ่านคอนเสิร์ตนี้ยังไงบ้างเอาแต่ละคนเลยดีกว่าอยากโชว์อะไร
อุ้ย
อยากโชว์อะไร
เออ
อ่า ก็ความความจริงอ่ะไอชื่อชื่อคอนเสิร์ตมันคือ Time Capsule ใช่ไหมครับ ก็เอาจริงจุดประสงค์ของคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือแบบการให้แฟนคลับมาทบทวนเรื่องราวแบบผ่านแบบรายการทั้งหมดเออมา recap ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วทีเนี้ยเราก็อยากจะแบบเออส่งต่อแบบอ่า moment บาง moment ที่แบบแฟนคลับบางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาดูพวกเราตอนถ่ายรายการเงี้ยส่งแบบเออให้เขาได้เห็นแบบด้วยตาเนื้อว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า ตาเนื้อ
เออแล้วก็แบบจะได้
เออ
อ่าส่วนเรื่องการแสดงความเป็นตัวเองออกมายังไงเนี่ยก็ให้รอดูเองดีกว่า
เราติดตามแล้วกันใช่
อ่า
เพราะทุกคนก็มี character ที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
มันจะมีความพิเศษยังไงบ้างคะอาโปที่รออาโปแบบ spoil จังเลย
เออรออโปย
เฮ้ย
แล้วแล้วถามตัว spoil เลย
เอาแล้ว spoil เอาแล้วอโป
ต้องทำให้ถูกจุด
หนูพูดได้แค่ว่ามันจุใจมากเรียกได้ว่าคอนเริ่มถ้าเกิดว่าคอนเริ่มหกโมงอาจจะจบแปดโมงเช้าของอีกวัน
เฮ้ย
โอ้โห
เออ
นอนเลย
จุใจเกิน
ซ้อมหนึ่งนาทีแต่เล่นยาวขนาดนั้น
ใช่ เอาไปเอาแรงมาจากไหน
คือ ไอโชว์สองชั่วโมงพูดไปแล้วอีกสิบชั่วโมง
ใช
เอ่ออุ้ยแสดงว่าเอ้ยจะมีโชว์มีร้องเพลงแล้วมีอะไรอีกนะอเล็ก
อุ้ยผมจะพูดอะไรได้บ้างเนี่ย
ได้
ก็
หมดเลยได้หมดเลย
พูดได้หมดเลยเหรอครับ ผมว่าผมรอแบบเก็บไว้ไปดูใน
เออเราให้คนติดตามดีกว่า
คอนเสิร์ตดีกว่า
เด็กเจ็ดแปดเก้า spoil กันไม่เก่ง
ใช่ครับ
เก็บความลับ
ไม่ใช่หนูแน่ๆ
ต้องเก็บความลับ มีอโปคนหนึ่งที่แบบ spoil บ่อย
โอจูไว้
จู้ๆไว้นะ
ได้ดูดูไว้
เอาจริงๆช่วงนี้พวกเราแบบว่าออกงานกันแบบว่าโหถี่เหมือนกันเนาะความฮอตนี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะอโปดีกว่าค่ะได้ข่าวว่าเดี๋ยวมีเพลงเพิง อะไรยังไงซิ
อ่า
ใช่ <laughs> คือครับก็ ตอนนี้นะครับก็มีเพลงที่ปล่อยใน streaming platform นะครับชื่อเพลงว่าเพื่อนไม่สนิทครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่สนิทใช่แล้วก็ มีนักร้องเป็นหกศิลปินจากหกวงครับเป็นตัวแทนมาก็จะมี อาร์ ไอ โฟร์ อีฟ มีพี่บีมาพิกซี่พี่ต้านิวคันทรีพี่ไทยแอตลาสแล้วก็พี่ไฮเปเปอร์เพนครับแล้วก็โปเจ็ดเก้าครับใช่
นะ
เป็นไงได้ร่วมงานกับคนอื่นๆครั้งแรกนอกจากเพื่อนๆเจ็ดแปดเก้า
จริงๆโอกาสนี้เป็นโอกาสที่แบบโปพูดเลยว่าโปเองก็ดีใจมากๆครับเพราะว่า ทุกคนที่แบบโปไปร่วมงานด้วยโปเคยแบบว่าติดตามผลงานพี่ๆเขามาก่อนใช่ครับเพราะว่าโปเองก็เป็น T-Pop stan เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับการได้ร่วมงานกับพี่ๆ
อ่า
หกศิลปินเอ้ยห้าศิลปินใช่ครับแล้วก็ห้าศิลปินทุกคนนะครับก็ดีใจมากแล้วพอเป็น จี ดี เอช ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้รับโอกาสนี้เพราะว่าโปก็ติดตาม จี ดี เอช มานานพอสมควรเรารู้จักตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ได้ข่าวว่าเราก็คือสนิทกับ T-Pop แบบแทบทุกวงเก็บครบแล้ว
เป็นทูต T-Pop เนาะ <laughs> ใช่ครับ
ก็คือเป็นทูต T-Pop ไปเลย
ใช่เป็นทูต T-Pop เลย
อย่างตอนนี้เราปรับตัวกับการทำงานในวงการบันเทิงอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างตอนนี้แบบว่าเริ่มเข้าที่หรือยังแต่เราคนตอนนี้การ
ก็
ค่ะ
ทำงาน
รู้สึกว่าก็ยังต้องมีต้องปรับอีกครับเพราะว่าในเรื่องหลายๆเรื่องเลยก็คือ พวกเราก็ยังเป็นแบบว่า trainee กันอยู่ก็ยังมีบางเรื่องที่เราอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็อันนี้ก็ต้องใช้อาศัยแบบระยะเวลาในการศึกษาไปเรื่อยๆครับใช่
ใช่
อ่ะแล้วอเล็กล่ะคะ ปรับตัวยังไงบ้าง
อ๋อเรื่องการปรับตัวเหรอครับ ก็จริงๆก็ยังปรับตัวกันอยู่เพราะว่าก็มีแบบ หลายอย่างที่ต้องโฟกัสมากๆเหมือนกันแบบเรื่องการเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบแบ่งเวลาหรือว่าแบบ จัดการตัวเองไงอะไรครับก็ อยู่ในช่วงการเรียนรู้แล้วกันครับ
ยังเขินอยู่ไหมเวลาเจอแฟนๆแล้วกรี๊ดเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเขินๆอยู่บ้างครับเพราะว่าแฟนๆก็น่ารักแล้วก็แบบ
อืม
บางทีก็ทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยใช่ครับ
เออ
เอ
<laughs>
อแต่เราก็บอกแฟนๆได้ด้วยแบบนี้นะ
ครับผม
<laughs>
อันนี้ค่ะลูก
น่ารัก
ครับผมก็เรื่องการปรับตัวผมคิดว่ามันจะต้องค่อนข้างใช้เวลาครับผมเพราะว่าก็พอจบรายการแล้วช่วงนี้ก็แบบหลายๆคนก็ได้ออกอิเวนต์มากขึ้นก็ถือว่าเป็นการแบบเอ่อเรียนรู้ไปในตัวว่าเราจะต้องแบบควรวางตัวยังไงครับผมผมคิดว่าอ่าเรื่องนี้มันก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าเชื่อว่าทุกทุกคนจะสามารถแบบปรับตัวได้ดี
แน่นอน
อืม
มีอะไรแบบหนักอกหนักใจไหมคะ
อืมหนักใจเรื่อง
เวลาแบบจะออกงานแต่ละงานอะไรเงี้ยมีพี่มีแบบว่าพี่ๆเขาบีฟมากันอะไรยังไงให้เราเอ้ยแล้วเราต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมเวลาจะไป
อืม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโชว์ที่แบบอ่างานงานที่จะต้องมีโชว์อะไรแบบเนี้ยครับโชว์ร้องโชว์ perform ที่เราจะต้องแบบเอ่อค่อนข้างที่ต้องมีการเตรียมตัวก็ต้องมีซ้อมมาบ้างครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกงานอิเวนต์ที่แบบเราไปอ่าไม่ได้มี perform อะไรงี้ผมก็จะไม่ค่อยมีอะไรที่แบบอ่าหนักหนาเท่าไรแค่ อ่าตามบีฟ
ใช่ครับ
ฝากแล้วกันเนาะเออฝากเจ็ดแปดเก้าของเราฝากงานของพวกเราแต่ละคนด้วยค่ะรวมถึงคอนเสิร์ตด้วย
ได้ครับ ก็ฝากคอนเสิร์ตของพวกเราด้วยนะครับ เจ็ดแปดเก้า Special Stage The Time Capsule ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับ ทาง Thunderdome อยากให้ทุกคนไปดูที่ Thunderdome
ที่ไทยเดอะโดมที่ไทยเดอะโดม
โอเคครับ
กดบัตรได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์
กดบัตรได้ทาง Thai Ticket Major ครับ
ครับ ก็อย่างที่พูดไปอะครับ ก็จะมีเพลงประกอบภาพยนตร์ครับ แล้วก็ยังรอโอกาสกับทำงานกับ จี ดี เอช อีกนะครับหวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ทุกคนอีกครับ
อ่าเน็กครับสุดท้าย
ครับผม ก็หลังจากจบ Special Stage ครับผมพวกเราก็จะมีอ่าไปออก Festival Stage บ้างประปรายครับผมก็จะไม่ปล่อยให้แฟนๆเหงาแน่นอนแต่ว่าจะเป็นอ่า
ใช่ มีงานปลายปี
stage ไหนก็ขอเงียบไว้ก่อน
โอเคขอบ
จะเป็นงานไหนก็ลุ้นกันครับ
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ครับ